เบิ้งอันนี้มีคนเฮ็ดแทนเจแล้วนะคะ มีคนรับผิดชอบ สิ่งนี้ให้เจแล้วนะคะ นู่นนู่นนู่นค่ะนู่นนู่นเจ้านู้นเลยบังสวัสดีค่ะทำอะไร เขากลัวความสูงมากนะคะ แต่เขาให้ไม่ให้เมียเขาปีน แล้วยัน แกกลัวความสูงมาก จริงๆ แกไม่ไม่เคยขึ้นอย่างนั้น นักหนา แกกลัวมากนะคะ เจ้านั้น โอ้ TZEvent โลโก้ TZEvent พาทีมขับเคลื่อนมาไกลแค่ไหนแล้วคะทำไปสร้างผลงาน ต้องใช้คำว่าผลงานค่ะ พัฒนาศักยภาพมาไกลแค่ไหนแล้วคะ โอ้ยหลังใหญ่ค่ะ ทุกวันนี้หลังใหญ่นะมันยังโอ้เจมีเสน่ห์เนี่ยประเดะน้ำคักน้ำแหน่